สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ น้องัแจ็คกี้
บ ก็ขอบคุณพี่ส้มมาก ๆ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในงาน Jackie Fan Meet Shade of Shine ในครั้งนี้นะครับผม
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณแจ็คกี้ด้วยค่ะ ที่ชวนพี่มาวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับผม
แฟนๆ เราเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ทุกคนแบบ
ก็คือรู้เลยว่าศิลปินเป็นยังไง แฟนๆ ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ
ก็จะเป็นแบบนั้นเลย
เรียบร้อยมากเลยค่ะ
ก็
ความรู้สึกเหมือนตอนเจอแจ็คกี้ครั้งแรกในกองถ่ายอะ
ใช่
แบบนี้เลยอะก็คือเจอทุกคนทุกคนอย่างเงี้ย
ต่อไปอยากให้พี่ส้มมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
อืม
แบบคิดยังไงทำไมแบบถึงตอบแบบตกลงอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เรียกว่าเหมือนเป็นคนคุ้นเคยอยู่แล้วไง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ใช่ เพราะว่าแจ็คกี้เองก็ยังเคยตอบรับเล่น เอ็ม วี พี่เลย เพราะฉะนั้นมันแบบว่าเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะตอบรับมาในวันนี้
ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ไหนๆเรามางานของ
ค่ะ
LolanePixxel แล้วอยากจะถามพี่ส้มว่าแบบเออแบบเคยทำสีผมแบบว่าของโรแลนด์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ถามว่าไม่เคยทำสีผมตอนไหนดีกว่านะคะ แน่นอนถ้าเราทำสีผมเราต้องนึกถึงโรแลนด์อยู่แล้วค่ะ ใช่
พี่ส้มทำทำสีอะไรมา
ทำบ่อยทำบ่อย จริงๆทั้งชีวิตทำเยอะมาก แต่ว่าถ้าทำล่าสุดที่เคยทำกับโรแลนด์เลยเนี่ย ตอนล่าสุดคือตอนมีนาที่ผ่านมาถูกผมจะเป็นสีชมพูอยู่พักหนึ่งค่ะ
อื ม
อืม ใช่
ครับ
ครับ แกเขาเรียบร้อยมากเลยอะแต่อยากจะบอกว่าจริงๆหลังกล้องเขาไม่เรียบร้อยขนาดนี้นะ
อืม
อืม
เรียบร้อย
<laughs> โอเคก็ได้
โอเคครับผมก็วันนี้ผมขึ้นมายืนอยู่บนเวทีกับพี่ส้มแล้ว
ครับ
ยังไงก็ต้องมีโชว์พิเศษแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ส้ม
ใช่ค่ะ เป็นโชว์ที่ทุกคนอาจจะอ่ะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยได้ฟังสดๆด้วยกัน
ใช่เป็นครั้งแรกของเราด้วย
ใช่สิ
ใช่
ใช่
พร้อมกันไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับพี่ส้ม
พร้อมมากค่ะ
โอเคครับใครมีแฟลชมีแท่งไฟอะไรเอาขึ้นมาโบกได้นะฮะ
ใครร้องได้ฝากช่วยกันร้องด้วยนะ
โลกช่วยหยุดหมุนที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าอยู่เอาไว้ใต้แสงดาวไม่เธอได้ไปไหนเวลาที่ฉันมีกับเธอมันน้อยไปรั้งเธอไว้ให้นานกว่านี้ได้หรือเปล่า
เรื่องราวข้างนอกมันช่างวุ่นวายอยากลองหนีออกไปในโลกที่มีแค่เธอกับฉันพระจันทร์และดวงดาวคืนนี้มันช่างชวนฝันลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร
อยู่กับฉันได้ไหมมานั่งมองพระ จันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันแค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมด
พระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า No, no. ท้องฟ้าได้สวยจังท้องฟ้าวันนี้สวยกว่าทุกวันหันมองที่พระจันทร์ฉันว่าวันนี้สวยกว่าวันไหนๆทุกเพลงที่ได้ฟังฉันว่าวันนี้มันดูเพราะจังเพราะมีเธอข้างกันนั่งอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องการอะไร
เรื่องราวข้างนอกมันช่างวุ่นวายอยากลองหนีออกไปในโลกที่มีแค่เธอกับฉันพระจันทร์และดวงดาวคืนนี้มันช่างชวนฝันลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร
อยู่กับฉันได้ไหมมามองพระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันแค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับ
ดาวด้วยกัน
เปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉัน
ได้หรือเปล่า
เปิดโหมดพระจันทร์อยู่ด้วยกันไหม
รอบสุดท้ายนะครับร้องพร้อมกันดังๆเลยนะครับ
ทุกคนไปอยู่กับฉันได้ไหม
มองพระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้น
อยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเรา
เหมือนกับฝัน
แค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉัน
ได้หรือเปล่า
Hey
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่ยังไม่
บ
เนาะ
คุ้นกับฉัน
อ่าเราต้องเปลี่ยนดี
เป็นไปได้
ไอ กันสักนิดนึงแต่ว่าคือจะบอกว่าเวลาเขาถ่ายอ่ะเขาก็แบบไม่ค่อยอยากรอบนี้เขาจะไม่ค่อยอยากให้เสียงตัวเองอ่ะเออ
อ่า อ๋อคือร้องเพลงเก่งเกินนักร้องเดี๋ยวกลัวว่าแบบถ่ายแล้วร้องไปด้วยมันจะแบบ
ไม่ชอบแบบ แล้วก็เสียงจะเข้า
เดี๋ยวมันจะเสียงดีเกินถูกไหม
ใช่ แล้วคือเขาเหล่านี้
แย่งซีน
จะต้องเอาคีป้าไปลงไงพี่
ใช
อ๋
่
แล้วเขาอ่ะจะเขินว่า
อ
และมันก็จะมีอย่างคือ เดี๋ยวเขารู้ว่าแอคเนี้ยเป็นเสียงของใคร
เออแบบมีคนดูดไปลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมฉันรู้
โอเคเข้าใจแล้ว
เออเดี๋ยวแบบเพื่อนจับได้ว่า เอ๊ะไปย้อนไปดูเนาะแล้วสื่อว่าแอคเนี้ยแอคไหนอ่าแล้วเราก็สอบเสียงเนี้ยคุ้นมาก
เพราะบางทีเขาไม่ใช้ชื่อจริงถูกไหมคะ
อยู่แล
หรือ้บางคนแบบอยาก
ว
โอเค
ลงมากๆ ก็เลยลงไปแล้วก็บอกกรุณาอย่าฟังเสียงที่ร้อง ออกไปแล้วก็
แล้วยิ่งถ้าพูดแบบเนี้ยยิ่งอยากเร่งเสียงอะ
เออ
ฟังหน่อยเด้
อ่า
เมื่อกี้ฟังทุกอันเลยอ่ะ
หุย เออ ใช่ติดห้องสามปะวะ เออมันเคยมันมันเคยแบบว่าเออทวีตด่ากูลอยๆเอาได้อีนี่แหละอย่างงี้แฉเลย
เออ
คือเห็นไหมพอเราได้แบบว่าพอเป็นคาทอกแล้วอะเขาจะ joy มากเขาจะ
อื
enjoy มากไม่เชื่อขอเสียงอีกรอบหนึ่งให้กับพี่ส้มมาลี
ม ว้าว
สุดยอดมากทุกคน
get ยังพี่ส้ม get ยัง
โอเค get ละ
อ่า
คือเมื่อกี้มันเพื่อคอนเทนต์
เพื่อคอนเทนต์
เพื่อคุณภาพของแบบไฟล์ที่จะได้
ใช่
โอเค แต่ตรงนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้คุณภาพนั้นแล้ว
อ่
อันนี้เรา
ใช่
า
จอยๆกันได้
จอยจอยคุย talk talk
เอกเขนกเอกเขนกงั้นเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนั่งกันก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ครั้งนี้มาร่วมแจมกันมาร่วมคุยกันต้องคุยกับแบบว่าเราก่อน
เลยครับผมเอาจริงๆไม่เคยร้องเพลงกับพี่ส้มแบบให้คนดูเยอะขนาดนี้มา
อืม
ใช่ค่ะ
ก่อน
ครั้งแรกที่ได้
อืม
ครั้งแรกเลย
ร้องด้วยกันแบบต่อหน้าประชาชน
ผมตื่น
อ่า
มากมาย
เต้นมากเลยครับ
เชื่อว่าตื่นเต้นจริงเพราะว่าเราเมาก่อนแฟนๆเมื่อเช้านี้เราจะได้มีการแบบว่าลอง sound เนาะมีการ sound check มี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 เสียงปิ้นเสียงหล่นไปด้วย
ใช่
ไม่บางทีมันมันมีความมันมีความตกใจกันบ้าง
ยังไงนะยังไงนะ
เวลาแบบพอจะประสานแล้วก็เอ๊ะเหมือนมันไม่ได้ร้องนาน
อ่าอ่า คีหญิงคีชาย
ใช
ด้วย
เออ
่
ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยเอาเวแบบ safe ร้องลายเดียวกันไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เมื่อเช้าย้อนหน่อยเมาน้องตัวเองหน่อยเมื่อเช้านี้น้องตัวเองยังไงน้องตัวเอง
เป็น เวอร์ชันพิเศษ
ไม่ก็นิดหน่อยเช้า
นิด
นิดหน่อย
อยู่เสียง
หน่อย
แบบไม่ได้ซ้อมด้วยกัน
ยังไม่มา
อืมยังไงยังไงแจ็คกี้เมื่อเช้าเสียงมันเป็นยังไงเสียงมัน
นาน มันก็เป็นเวอร์ชันพิเศษที่เราเพิ่งซ้อมด้วยกัน ใช
ไม่แน่นะเขาเขาอัดคลิปแบบว่ายูทงยูทูบแบบมี
่
behind the scene ใน channel เธออะไรอย่างงี้ไหม
น่ากลัวเหมือนกันนะเป็น
เออเออ
ตัดออกตัดออกตัดออก
digital footprint อะ
ตัดออกอันนี้น่ากลัวมากเวลาเราพูดตัดออกเอาออกไปหรือออกอากาศ
ใช่ น่ากลัวตรงนี้แหละ
อ๋อมักจะไม่ถูกตัดเหรอสิ่งนี้
ใช่ ยิ่งพูดว่าให้เอาออกเขาจะยิ่งเหมือน อ๋อช็อตนี้เหรอได้
อ๋อ อ่า
ตอนแรกอะตอนที่ดูดูฟุตอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่พอบอกว่า
เป็น เออ
อันเนี้ยให้ตัดออกนะ ก็คือจะยิ่งแบบตั้งใจดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่า เป็นเป็นเป็นปัญหาไหมเวลาทำ YouTube แบบพี่ส้มแบบว่านี่ไงเขาเพิ่งน้องคนนี้เพิ่งเริ่ม
ใช่ผมเพิ่งเข้าวงการพี่ส้ม
เริ่มเริ่มวงการบริษัทเพิ่งเริ่ม YouTube YouTube ลองบอกสิว่าแบบเทคนิคยังไงตอนคุยกับเออช่างตัดต่อให้แบบเขาไม่แกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันแกงกันไปกันมา แบบพูดตรงๆ
เออ
แล้วเนี่ยเป็นคนที่บางทีเวลาถ้าถ่าย vlog สมมติอยู่คนเดียวแล้วถ่าย
เออเออเออ
vlog อะจะเป็นคนถ่ายเยอะมาก เคยไปนิวยอร์กคนเดียว
ค่ะ
ไปแค่แบบสองสามคืนอะ
อืม
ถ่ายฟุตประมาณสี่ห้าชั่วโมง
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็แกงด้วยการเออ งั้นมึงก็เอาคลิปไปเลยสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
แล้วเราก็เลยลงคลิปไปอย่างนั้นเลยสองชั่วโมงใช่
สองชั่วโมงคนดูก็ดูฉ่ำเลยสอง
ใช่
ทำเลยแกล้งกัน
ชั่วโมงเออ
ก็คือแกงกันไปกันมา
ไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรารอดูเลยว่า behind the scene ของ Channel Jackie เออจะมีท่อนนั้นไหม
ตะกี้ก็ถ่ายไปหลายชั่วโมงเหมือนกันครับอย่าแกล้งนะ
เออ อ่า
เราเราเราแค่บอกเขาว่าถ้ามัน หลุดออกมาก็หักเงินเดือนอาจจะ
อ่
อ๋อ
อาจจะช่วยได้
เราใช้วิธีนี้ได้
า
อ่าใช่
อ่าอ่าเริ่มมีการข่มขู่กันแล้วนะฮะหน้าที่การงานเริ่มสั่นคลอนนะฮะเอออ่ะแต่คนนี้เขาอะได้ไปเล่น เอ็ม วี ของเอ่อทางพี่ส้มด้วยทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้
ทำไมเหรอ
อืม
เขาน่ารักไง
อุ้ย
เขาน่ารักไง
ขอบคุณครับ
แล้วแบบว่าพอเรามาคิดถึงตอนนั้นเราคิดถึงว่าเอาโอเคเราวางบทเนี้ยต้องเป็นแบบเหมือนแฟนหนุ่มอ่ะต้องมีความเป็น
ค่ะ
boyfriend material อยู่อะไร
โอ้ย
ก็รู้สึกว่าแจ็คกี้ดูเป็นคนนั้นได้
อ่า
แล้วแบบเหมือนแจ็คกี้แบบอยู่ในช่วงที่ตอนที่หยิบมาเล่นเหมือนอยู่ในช่วงกำลังโตพอดีอะ
ครบพร้อม
กำลังเป็นหนุ่มอ่ะคือถ้าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่
ใช่ ครบพร้อม คือเด็กมาก
ยังเด็กอยู่แต่ว่าวันนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว
เออ
อ่
ค่ะ
อ
เขาก็เลย
า
ืม
มีความเป็น boyfriend material แม่แม่ก็อาจจะใจสั่นบ้าง
พอจะเป็นได้ไหมครับ
เออ
boyfriend material
แล้วบอกตัวเองเป็นแม่
และใช่
อะไรอ่ะ
มัมหมี่จ๋า
มามีจ๋า พี่ส้ม
จ๋า
เมื่อกี้พี่ส้มไม่ได้มาแต่จะบอกว่าแพรวพราวขึ้นมากคือหนูเองอะก็เห็นมาตั้งแต่แบบเด็กใช่ป่ะและความแพรวพราวของเขาอะคือแพรวพราวมากเมื่อกี้มีการแบบว่าอ่ะน้องอยากจะถามอะไรครับอะไรเงี้ยอยากลองฟังไหม
ค่ะ อืม วิ
ลอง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 ให้พี่ส้มเป็นน้อง
มีมีให้ดูเหรอมี replay ให้ดูเหรอ
พี่พี่ส้มเป็นน้องคนนั้นได้ไหม
ก็คือพอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่เด็กกว่าเราอะไรเงี้ยแบบมาแบบตามเราอะไรเงี้ยไหนไหน
เออ เป็นน้องส้มได้ไหมเป็นน้องส้มได้ไหม
อ่า คือก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะโตกว่าหมดใช่ไหมคะ
อุ้ยน้อง
ใช่
น้องส้มได้ป่ะน้อง
ส้มน้อง
จะเป็น
ส้ม
ส้ม
จะเป็นมัมหมี่เป็นคุณแม่กันหมดเลยแต่ว่าพี่เป็นน้องก็มีเป็นมัมหมี่เหมือนกันนะครับ
เออ
ใช่
อ่ะน้องส้มแบบว่าลองลองถามแบบว่าเออลองความแพรวพราวของเรามันโตยังไงลองแสดงให้พี่สาวเขาดูหน่อยสิว่าเราโตขึ้นแล้ว
น้องมีคำถามอะไรจะถามพี่ไหมครับ
โอ้โห สายตา
เป็นไงน้องชายคนนี้มันโตขึ้นไหมพี่
น้อง โตค่ะโตค่ะจริงๆเรามาเจอกันก็คือใช้คำว่าได้มาคุยกันจริงๆก็คือ
ขอบคุณครับ
อืม
ตอนโตแล้วนั่นแหละแต่ก่อนหน้านี้ก็คือได้เจอกันหลังเวทีซะมากกว่าเหมือนเป็นแนว
อ่าอ่า
ใช่
แบบทักทายสวัสดีกันแล้วแยกย้ายกันคนละห้อง
ไม่ได้คุยเลยก็สวัสดีครับพี่ส้มแล้วก็ไปเลย
ใช่ แล้วก็ไปเลยใช่
แต่รอบนี้คือน้องโตขึ้นแล้ว
โตขึ้นแล้วค่ะ
แล้วเชื่อไหมว่าโตขึ้นเพราะว่าทำสีผมมาด้วยนะ
อ่า
อวดไปซิอวดพี่สาวไปซิว่าวันนี้ผมทำสีอะไรมาเผื่อพี่
ใช่
อันนี้ทำสีอะไรคะ
สาวเขาจะแบบ
เป็นสี copper blonde ครับเป็นแบบสีแบบประกายออกทองแดงหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ใช่
ก็มีความแบบว่าแซบเซียวหน่อย
ใช่ทำแล้วมันก็จะแบบ
แซ่บอะไรนะ
ๆแซบเซียว ก็แซบผสมกับความเซียวแบบ
มีความแบบ
อ่า
เฟี้ยวฟ้าว
ใช
เอาเฟี้ยว
เพิ่มขึ้
่
ฟ้าว
นมา
เพราะ
นะคะ
อืม
ว่าอะไรครับทุกคนสีเงาสุด
เอ
อุ้ยเก่งอ่ะ
สุดยอด
อ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ต้องสอนพี่ส้มทำท่าหรือเปล่า
เออได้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 ค่ะสอนพี่ส้ม
ใช่ใช่ใช่
ยังไงคะ
หน่อย
ทำท่ามันคือท่านี้
อ่าปาดปาด
ใช่พร้อมกับพูดนะสีเงาสุด absolutely
Absolutely shy
เอ้
shine
เออ
อ่า
ย
ได้ได้
ท่าน ท่านผู้บริหารคะฝ่ายชาย เราคือแข็งแร่งมากแล้ว
ใช
ฝ่ายหญิงควรจะมีไหมคะ
เนี่ยค่ะ คือเวลาบางทีเราไปเลือกซื้อแบบว่าผลิตภัณฑ์อะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเห็นหน้าน้องแจ็คกี้แล้วมันทำให้เราเกิดความลังเลว่าเอ๊ะหรืออันนี้ใช้ได้แค่ผู้ชายหรือเปล่า
เออเออ
จริงๆอะถ้าอยากจะได้แบบว่ากลุ่มลูกค้าทั้งหญิงและชายควรจะเป็นคู่กัน
พรีเซนเตอร์สาวอ้า
ใช่
เขาจะได้รู้นะคะว่าอ๋อใช้ได้ทั้งหญิงและชายเลยนะคะอะไรอย่าง
อ่
ใช
เงี้ย
า
ว่อนวอนลูกค้าช่วยเก็บไปพิจารณาค่ะ
แล้วแล้วคือเห็นแล้วนะว่าดูจากไกลๆอ่ะสีผมของพี่ส้มรวมถึงสุขภาพผมของพี่ส้มอ่ะบอกว่าเปลี่ยนสีบ่อยแต่สุขภาพดูดีมากเลยแข็งแรงมาก ใช้อะไรนะคะพี่ส้มอ่ะ
ใช้โลแลนค่ะ
อ่าพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วปะเบอ
เย้
ประเด็นเลยนะ เป็นคนที่เดี๋ยวผมสั้นเดี๋ยวผมยาวหลายคนอาจจะแบบว่าอันนี้ผมปลอมเปล่า
เออ
จะบอกว่านี่ผมจริงนะคะแต่ว่าผมใครไม่รู้นะคะ
จริงนะจ๊ะ เรียกได้ว่าติดตามกันได้เลย การเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะได้มาร่วมงานกัน แต่ว่าวันนี้ลองให้น้อง styling ให้หน่อยแล้วกัน คือเด็กคนนี้แบบถ้าถามว่าอยากเปลี่ยนสีผมไหนอะไรอย่างเงี้ยประหนึ่งว่าแบบเปิดซาลอนเป็นของตัวเอง สามารถ styling ได้ไหนมองหน้าพี่สาวแล้วบอกสิว่าพี่ส้มควรจะทำสีอะไรในช่วงแบบไตรมาสนี้
อ่า ตอนนี้แบบว่า ไตรมาสนี้
เออท้ายปีแล้วท้ายปีแล้วมันควรจะยังไง
ไตรมาสนี้เหรอ
เออกำลังจะเข้าหน้าหนาวต้องแบบยังไงดี
เออทำผมยังไงดี
หน้าหนาวแบบ winter winter อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ว่าแบบว่าเห็นพี่ส้มบอกว่าเคยทำเป็นสีชมพูมาแล้วเคยทำสีส้มก็เคยทำมา
อืม
ใช่
สีส้มมาแล้วอ่ะ
แล้วอะไรเงี้ย จะคิดว่าพี่ส้มน่าจะเหมาะกับสีแบบ ash ash เทา
อ่า
เทาเทาแบบออกแบบเอลซ่าหน่อยอะไรเงี้ย
โอ
อ่าเคยทำไหม้พี่
เคยทำไหม ที่แบบว่าเป็นแบบขาวไปเลยอ่ะ
เคย ขาวแบบขาวมากไปเลยยังไม่
ที่ไม่ใช่บลอนด์
อ่าแต่อันนี้
เคยค่ะ ยังยัง
อันนี้คือเราอยากให้แบบเป็นขาวแบบ ash ash
แอชแอช
นิดนึงอ่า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 
อืมขาวแล้วก็มีความเทาๆหม่นๆผสม
ใช
อ่
ผสม
่
า
น่าสนใจนะคะ
คิดว่าไงคะน้อง styling ให้สีนี้
ได้พอดีพอเบ้าหน้าเรามันได้อยู่แล้ว
เออ
พี่รอดูเลยนะครับ
อะไรเอ่ย
น้องน้อง styling ให้ขนาดนี้แล้วจะดีมากเลยถ้าเราใช้
โลแลนค่ะ
โลแลน
โลแลนพิกเซลค่ะ
โลแลนพิกเซลนะครับ
ไปที่ตึกได้เลยนะคะ น้องเคยไปที่ตึกของแบบโรงแรมที่เราคือแบบว่า ขึ้นไปข้างบนคือแบบประหนึ่งว่าเราสามารถแบบ
เลือกได้หมดเลยอ่า
grooming ได้หมดเลยอ่ะพี่จริงๆอ่านะคะ ผลงานก็คุยกันไปแล้วนะคะ สีผมก็คุยกันไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคงจะถามว่าสองคนนี้มีแผนจะแบบมีโปรเจกต์ร่วมกันไหมอืม ถ้าสมมติได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันจะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอออุ้ยอุ้ยยักคิ้วยักคิ้ว
อื มไม่รู้
อะไรนะครับ
ยักคิ้วคือยังไง
ไม่มีเลย
ไม่รู้
เผื่ออันถ้าสมมติว่าในอนาคตต้องทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยคิดว่าแบบสองคนนี้จะทำอะไรให้มันสนุกขึ้นกับวงการเพลง คิดไหมแบบว่าเออ คิดแบบสนุกสนุกก็ได้ อาจจะแบบไม่ได้เกิดในเร็วๆนี้
ตี ตีลังการ้องเพลง สนุกพอไหมคะ
เป็นใหม่เป็นแบบคนแรกคนไทยคนแรกนักร้องไทยคนแรกที่ตีลังการร้องเพลงอะไรอย่างงี้อ่ะพี่แจ็คกี้อืม
อยากฟังเพลงผมกับพี่ส้มไหมครับ
อยาก
อะไรนะครับ
อยาก
ไปเราไปทำกันเถอะ
ไป
เอ้ย ลองลอง
จบงานนี้เข้าสตูเลย
พี่ต้อมคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบเนื้อเสียงของแจ็คกี้แบบนี้เล่าเรื่องแบบนี้ สมหวังรักอกหักรักข้างเดียวมันควรจะเป็นยังไงดีถ้าสมมติสองคนนี้ทำด้วยกัน
จริงๆอ่ะแจ็คกี้เป็นคนมีของมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วแบบเสียงพุ่งมาก
ครับ
อืม
เสียงพุ่งเสียงใส แล้วก็ร้องเพลงเก่งมาก คือตะกี้ตอนเช้าที่แบบว่าฟังน้องซ้อมอยู่บนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้
ขอบคุณครับ
เก่งมากคือจริงๆแจ็คกี้ร้องได้ทุกแบบเลยค่ะ เพลงรักอย่างแบบ Sunshine อะไรเงี้ยก็ร้องได้ แล้วก็เพลงเศร้าก็ร้องแล้วก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม
ร้องได้ทุกแนวเลย
อ่า
ขอบคุณครับ
พี่เขาอวยเราขนาดนี้อ่ะพี่เสียงแบบนี้อยากทำเพลงอยากร่วมงานยังไงกับพี่สาวคนนี้
อยากร่วมงานกับพี่ส้มมากๆถ้ามีโอกาสก็แบบเอออยากทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ได้สิ
อยากเจอกันบ่อยๆครับ
ครับ
ใช่แล้วก็
แนวไหนดีอ่ะมีไหมมีแนวให้พี่ส้มไหม
แนว
หลังไมค์ละกัน
ทำ หลังไมค์แล้วกัน
อ่า
หลังไมค์ละกัน
ได้
แต่ตอนนี้แฟนๆสามารถติดแฮชแท็กนะแล้วก็ลองดูว่าแบบเคมีสองคนนี้ความแบบพี่น้องสองคนนี้ทำเพลงด้วยกันจะออกเป็นแนวไหนจะแบบเป็นเพลงรักเพลงเศร้าเพลงคู่จะยังไงก็ลองมาดูกันได้นะคะและนี่นะคะคือพี่ส้มมารีและแจ็คกี
ให้พี่ส้มฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับ
้ ได้ครับ
โอ้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอยู่คนเดียวกับเขาค่ะก็สำหรับใครที่อาจจะแบบมีคนข้างๆชอบแบบบอกว่าเราขออยู่คนเดียวได้ป่ะ
โอ้ย เออ
อาจจะลองไปฟังเพลงนี้ดูค่ะ จะได้คำตอบว่าเขาอยู่คนเดียวจริงๆ หรือเขาอยู่คนเดียวกับใครนะคะ
พี่ส้มขอขอฟัง
โอ
คะ
้
สดๆสักสักท่อนได้ไหมอ่ะ
ได้สิคะ เขินว่ะ
กล้องกล้องเตรียมเลยนะกล้องนะเตรียมไว้เลยนะ
พร้อมไหมคะ ที่อยากอยู่คนเดียวกับเขาก็จบกันไปเลยรักเรา อย่าทำแบบนี้ ได้หรือเปล่าฉันรู้ทันแค่บอกมาคำเดียวเท่านั้นว่าเธอหมดใจที่ให้กัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอต้องการจะอยู่คนเดียวในเมื่อเธออยู่กันสองคน
แรงมา
ฝากค่ะฝากด้วยค่ะ
ก คอนเทนต์แรงมา
เพลงแรง
ก
เพลงแรงเพลงแรง
มาก
คอนเทนต์แบบแบบด้วยเสียงของพี่ส้มแต่คอนเทนต์แบบโอ้โหเสียงน้ำตาลแต่ว่าคอนเทนต์แบบยาขมมากเออ
ค่ะ
ติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ช่องส้มมารีมิวสิกค่ะ ก็ เอ็ม วี ปล่อยแล้วค่ะ เอ็ม วี ก็ขมไม่แพ้กันค่ะ ไปดูกันได้ค่ะ
โอ้ นะฮะต้องเตรียมตัวเลย เอาเป็นว่าไหนๆอยู่ด้วยกันแล้วแบบนี้เรามีเกมมาเล่นกับแฟนๆด้วย
อืม
ได้เลย
แฟนๆคะวันนี้เราจะขออนุญาตพาทุกๆท่านนะไปเอ่อเรียกได้ว่าเมื่อกี้พี่ส้มบอกว่าเออเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียว จะต้องถูกตัดออก วันนี้เราเลยจะแบบคัดคุณออกเรื่อยๆ จนเหลือคนสุดท้าย ที่จะได้มาถามคำถามกับพวกคุณนี่วันนี้เราอยากให้มีความ exclusive คือแฟนๆทุกคนจะได้เล่น แต่เขาสองคนคือเป็นผู้กุมชะตาชีวิต
ใช่
อืม
เป็นผู้กุมชะตาชีวิตพวกคุณเลยนะคะ เขาเนี่ยจะออกมาบอกว่า อย่างเช่นนะ ใครใส่เสื้อสีชมพูวันนี้ ตัดออกก็คือนั่งลงอ่าจะคัดคนเรื่อยๆคัดคนเรื่อยๆจนเหลือประมาณแบบว่าจำนวนหนึ่งแล้วเราจะให้เขาเนี่ยมาถามคุณทั้งสองคนแบบเป็นคำถามน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทั้งหมดตรงนี้ลุกขึ้นค่ะ
เชิญลุกค่ะ
ตัดใครออก
อืมใครดีอ่ะ
อ่าตึกตักอุ้ยยากอ่ะ
คนที่ใส่กระโปรงแล้วกันครับ
ใส่หูดีดีดีใจกับคนที่ยังใส่กางเกงนะ
แล้วผู้หญิงแล้วผู้หญิงทั้งนั้นเลยแจ็คกี้เอ๋ย
เออแจ็คกี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วแจ็คกี้คือถ้าเป็นพี่พี่โดนตัด
ผมจะโดนฟาด
พี่
เป็นส้ม
นะ
ส้มโดนตัด
ก็โดนตัดแล้วค่ะโดนตัดเหมือนกัน
พี่ส้มอย่าว่าแต่น้องเพราะ turn ต่อไป
อืม
พี่ส้มต้องเล่นละ
อู้
คนมันเมื่อกี้นั่งไปครึ่งต่อครึ่งเลยอะพี่ส้ม
โอ้
เอาล่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อืม
เอาล่ะพี่ส้ม
มาได้ได้ เอาคนที่ใส่นาฬิกาโดนตัดออกค่ะ
ว้าย
อุ้ยลงไปเยอะมากเลยอะ
ว้ายพี่ส้มเราคาดหวังว่าเกมนี้จะแบบสักพักหนึ่งอะ
อ๋อ
ว้ายใช่ทำไมทำไมเราเป็นคนใส่นาฬิกากันเยอะจังเลยอะ
เออ หนูอยากมีเวลา
ใส่ปะ
เขาเป็นคนมีเวลาไม่ได้ใส่
แจ็คกี้ใส่ปะ เฮ้ยแจ็คกี้ยังอยู่
อะไรนะ อยากมีเวลาให้แจ็คกี้ไงคะ
เก่งมาก
โอ้โหแจ็คกี้เราเราดูเห็นแล้ว
ว้าว
เราดูจาก turn แล้วนะคะ
ครับ
เราจะไม่ bias ด้วยการแบบว่าจ้องเลยนะว่าอืมจะเป็นใคร แต่ว่าแจ็คกี้ต้องเลือกแล้วล่ะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ ตอนนี้ทุกคนพยายามอันนี้มากพี่ส้ม ไม่ถืออะไรแล้ว กลัวแบบหนูอยากถอดทุกอย่างออกหมดเลยค่ะ หรืออะไรอย่างนี้ เออ แต่อันนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้ใครไม่ใส่นาฬิกานั่งลง อันนี้คือหมดทุกคนแล้วนะเชิญแจ็คกี้ค่ะ
อืม
เอาล่ะ
เอาเป็นใครใครใส่เสื้อคลุมนั่งลงแล้วกันครับ
ว้าย
ก็คือใส่มามากกว่าหนึ่ง layer
เออ เสื้อคลุมนะ เสื้อคลุมคือยังไงอะแบบ
เสื้อคลุมก็คือแบบมีเสื้อแบบแจ็คเก็ตแขนยาวข้างนอกอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ อ่ะอันนี้มันคลุมอ่ะอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยเรียกเสื้อคลุม เออโอ้ยยังได้อยู่ออกไปนิดหน่อย
ว้า ย
ออกไปนิดหน่อย ออกไปนิดหน่อย
ไล่เหลือกี่คนนะครับ
เรือเดี๋ยวจำนวนหนึ่งเดี๋ยวพี่บอกเองอ่าฮะเดี๋ยวพี่บอกเอง
โอเค
ลองคัดดูลองคัดดูนะฮะพี่ส้มไม่แน่อาจจะจบที่ตาพี่ส้มหรืออาจจะได้เล่นต่อก็อยู่ที่พี่ส้มละ
กลัวเหมือนกันนะ
นะ
โอเค มา ตื่นเต้นอะ
ใครใส่รองเท้านั่งลงอีกอุ้ย
หมดเลย
หมดเลยปะ
ทุกคนรีบถอดเลยอะอืมคนที่ใส่แว่นนั่งลงค่ะ
ว้ายพี่คะพี่บูลลี่คนสายตาสั้นเหรอคะ <laughs> หยอกหยอกคนที่ฉันก็ไม่ได้ใส่มาดิฉันใส่คอนแทคเลนส์มาวันนี้นะฮะเอาล่ะจำนวนเริ่มลดลงแล้วมันอยู่ที่ความสมพงษ์ความดวงความแบบบุพเพจริงๆพี่แจ๊คเชิญโอ้ใจเต้นตึกแล้วว่าณตอนนี้เหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งฝั่งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เลย ประเด็นเลยนะ สิ่งที่ยากคืออะไรรู้ป่ะคือเราประจันหน้าเขาอยู่ด้วยอะ
จริง
ใช่
ฝั่งนี้สู้ๆนะเธอสู้ๆนะ
อย่าฟาดผมนะฮะ
โอเคครับ
อามใครใส่
ไปพี่แจ๊คเอาล่ะเร็ว
<laughs> ใครใส่รองเท้าผ้าใบนั่งลง
โอ้โหแจ็คกี้
แจ็คกี้จ๋า
หรือใส่กันมาหมดเลยเหรอ
แล้วเราอันอื่นมันจะเป็นอะไรอ่ะ
นี่เขาใส่เนี่ยมีมีครอกครอกเนี้ยรอด
อ๋อครอบรอดรองเท้าส้นสูงอ่ะ
รองเท้าแตะอย่างเงี้ยได้เนี่ยเนี่ย
รองเท้าส้นสูง
รอด
แต่อันเนี้ยคือนั่งไปแล้วนั่งไปก่อนหน้านั้น
ได้
เออ
แล้ว ครอกรอด
ตัดช้อยตัดช้อย
หมด
เหลือ
ครบแล้วมั้ง
อุ้ย
หนึ่งสองสามสี่
ใครใครใครวิ่งไปเปลี่ยนรองเท้า
หนูหนูหนูเท้าเปล่าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะขอห้าคน
ห้าคน
โห
อยู่ที่พี่ส้มละมั้ง
โอ้ยยากไปอ่ะ
เอาสองเอาอย่างนี้ให้สองคนนี้คิดด้วยกันน่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วระหว่างนี้แฟนๆอยู่กับสไปซ์ให้คิดด้วยกันสองคนนี้คิดด้วยกันจะเป็นใครในห้าคนนี้เดี๋ยวเรานะฮะจะให้คุณนะฮะได้มาถามคำถามกับแจ็คกี้และพี่ส้มก็สามารถอาจจะถามไม่รู้จะถามอะไรบอกความในใจก็ได้ให้กำลังใจพี่ส้มให้กำลังใจพี่แจ็คกี้ได้นะคะเตรียมไว้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดท่านเราอยากได้จำนวนประมาณห้าท่านน้อยกว่านั้นได้แต่ถ้ามากกว่าเราจะเล่นต่อเอาละเอาละพี่แจ็คกี้คุยกับพี่ส้มแล้วอะไรครับตัดใครออกเครียดมากหายใจลึกๆมันยังไม่ใช่วันสุดท้ายของชีวิตค่ะที่รักมันเป็นแค่เกมเชิญครับ
โอเค
หนึ่งหรือสองครับพี่สไปร์
ไอ้นะ
หนึ่งหรือสอง
ให้เลือกหนึ่งหรือสอง
อ้าว แรงมาก
ต้องมีส่วนร่วมด้วยด้วยดิ
พี่ขอเป็นที่หนึ่งในหัวใจแจ็คกี้เรื่องเบอร์หนึ่งค่ะ
อ่าคนใส่สร้อยครับนั่งลงครับ
โอ้ย
หมดเลยหรือเปล่า
ซิปอะก็ใส่ซิปอะ
นี่เหลือหนึ่งสองสามสี่
ว้าย
ใส่ซิปกันหมดอะ
ตายแล้ว
ห้าคนพอด
พอดี
ีเฮ้ยเยี่ยมมากพี่ส้มเยี่ยมมากแจ็คกี้เดี๋ยวเราไล่มาจากท่านนี้แล้วกันนะคะขอไมค์ให้กับฝั่งนี้เรา
เป๊ะมาก
หกคนหกคน
จะไล่ไปเรื่อยๆเอาหกคนได้หกคนได้แล้วกันนะ
เหลือหกคน
ให้ทุกคนสั่งคิด
ฮะ ฝั่งไหนดีคะนี่ตรงนี้ได้นะมีตรงนี้ได้นะอ่ะคนนี้คนแรกนะคนนี้คนแรกนะอ่า
แรกสุด
ฝั่งนี้คนแรกแล้วกัน
แล้วประเด็นคือเขาบอกไปฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นก่อน
อยากบอกอะไรความในใจถึงพี่